โอ้จบละ โอ้
อย่าลองนะเชฟ
<laughs> เอ๊มีการสวนกันอย่างนั้นเหรอ เพื่อเขาอยากลงตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนนะ
<laughs> ด้านล่างมึงเลยเว้ย เฮ้ยมีการวนกลับไปอีก เอ้าแล้วไม่มีใครลงด้วย เฮ้ยกูแยก เปิดออกมาโอ้โหปืนพก
Shit, oh shit.
ตื
โอ้โห
่ นขึ้นมา แคะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน
House.
เชี่ยอะไรวะ
Elstar here.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัล
Not Elstar shirt.
โหล
Hello, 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 hello. How are you?
โอ้
I'm fine I'm okay I'm good.
Oh, orang Malaysia.
อ๋อพูดอย่างนี้แล้วโม
<laughs>
From Malaysia. Hello?
I'm from Malaysia.
You are from Malaysia?
Yeah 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 yeah.
Malaysia
<laughs>
area mana?
มึงพูดที่อะไรกูไม่รู้กูไม่รู้เรื่อง
KL. Eh. Diam.
เดี๋ยว รู้ I don't know I'm from Thailand
<laughs>
เออตะกี้ไหนบอกมึงอินโด เออวะเนี่ย
Kita nggak sedap dong.
ไก่โปแล้วมึง <laughs> เฮ้ยเจ เจนี่มันชิโกโนโกะเว้ย มึงเห็นเปล่า เนี่ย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 
ก็ไม่ตันเท่าไหร่
เนี่ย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 ชิโกโนโกะเลยเว้ย
ก็ไม่ตัน
ตลกอ่ะเจ
ก็ไม่ตัน
If I tak berapa pro lah, sebab I ni tak pro lah sangat main game ni.
<laughs> พูดที่อะไรวะ
ฮะ มึงพูดไปดิ I don't know speak Indonesia I'm from Malaysia
<laughs>
พอพูดมาเลเซียใส่อะ I don't know Malaysia I'm from Philippines
แม่งแม่งมาแหลงภาษาบ้านเกิดมาเลยเว้ยเมื่อกี้ I from America. <laughs>
You are from America?
Yeah yeah really really.
แม่ง
Oh, American Chinese. What's up, my dude? You're from Chicago, man. Damn.
<laughs>
Kidding, kidding.
ไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ออกแล้วไอ้เจกูเล่นไม่ออกแล้ว
ชิคาโกพ่อมึง กูพาคนมาด้วยเชฟ
ไอ้เจ
ไปพาคนมา
ไอ้เจมึงอีกแล้ว เฮ้ยเจ๊ ไอ้เหี้ยเจมันนั่งรอแล้วเนี่ย เจมันนั่งรอแล้ว
มันก็ยังอยู่ในวงไงเชฟ กูเปิดตีอย่างโง่เลย
เออ
ไอ้นะ
ก็กูถึงบอกไงว่าจะใช้ระบบไร้แรงโน้มถ่วงหรือเปล่าไอ้ Lifeline แม่งกดอีโมนั่งรอเว้ยเมื่อกี้ แล้วมันรออยู่ตรงประตู warp มึงอะ พอประตู warp เปิดแม่งหายไปเลยเว้ย โอ้ โห
เป็นอะไร
เป็นตุ๊กแก ทำการเปิดใช้งานระบบไร้แรงโน้มถ่วง แมว ไก่ปู เอาล่ะทุกคนมารูดสลิงก็ได้ละ
ไหนวะ
ไก่ปู
มันไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไกลมากเลยเว้ย
จริงปะ
เออนี่ก็มาตรงที่เพื่อนมาเลยเนี่ย เฮ้ยมีคนมีคน have enemy have enemy have enemy
Where?
เนี่ยมีเนี่ยมีเนี่ยมี
Alright. We are coming, we are coming.
ว้าว
We are coming, we are coming, brother. Hold on.
เอา
Hold on. Shit.
inside inside inside
Where is it? Where is it?
inside inside inside
Alright, it's in the house.
เออเออยิงยิงกาดก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
Oh shit.
ว้าว
Damn.
เฮ้ย อืมดมควันก็ไปซะ เฮ้ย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 
What? Oh,
มันอยู่ตรงไหน วะ
that is.
อ๋ออยู่ข้าง บน
Oh, that is hurt, my man.
ว้าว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 
เชฟกูจะเข้าไปนะ
โอ้โหโอ้โหปืนสายเป็นอะไรเลยเนี่ย <laughs> เจเจ เจมึงจะพาเราตายกันหมดเว้ยมึงไปเปิดประตูอย่างนั้นนะ
Let's go, let's go, let's go.
ไม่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 
เอา
What the fuck?
เฮ้ยโดนโดนไปดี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  เอา หามึงปาอะไรมึงปาอะไร ปาแมนไหมมึงอะ
Wait, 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 bro, wait, bro. Wait for me.
เฮ้ย
Let's go.
เฮ้ย
เฮ้ยเฮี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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เฮียกี่ตัววะเนี่ยกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยกูออกกูออกเจกูออกเจกูออก เฮ้ย เฮ้ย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 
Oh fuck, they're here.
เฮ้ย ใครมาวะไอ้เจมึงมา
Damn. Bro, they are everywhere.
Wait, wait for me, wait for me, I'm healing, I'm healing.
What the? Alright, come here, come here, come here. I am behind this truck. I mean like this kind of truck. Oh, there she is.
ใช้พิสมองไว้นะ
มีอีก4 วิอีก4 วิไอ้เจเจเลยเจเลยว้าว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 เอาเพื่อนออกไปแล้ว เฮ้ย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 
Fuck. He's here. Back J, back J.
โดดไปดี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 ไอ้เจเจเจมันอยู่หน้ามึงเพียบเลยเว้ย
Oh my god.
โดนโดนโดนไปดีโดนไปดี เออ
โอ้ยจริงกูยิงไม่โดนเลย
เอาเจ เจทำไมทำอย่างนั้นน่ะโอ้จบละ เออเฮ้ยเฮ้ย
ปืนมันยิงยากหรือกูยิงไม่โดน
So they all
โอ้โหกี่ตัววันนั้นอะ
don't shoot, don't shoot.
โอเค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 
Just wait for them to be secure.
เออ
You
โอเค I'm wait I'm wait
คิโม
just take the recovery banner.
ว้าวมึงอะมึง มา
Oh, just shoot it.
ตะเพียเลย
Oh, she
เออ
knew it.
เออ
Oh fuck.
เออ เออไอ้เหี้ยกระสุนหมด
Oh damn, a little bit more. Damn.
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ก็หมดอยู่นั่นนะ
Alright.
ไปไปแต่ก็ไปไป เอ้ย ไม่เห็นโหดเลยเจ ทำไมเจไม่โหดเลย
ถ้าโหดก็ชนะแล้วเว้ย
<laughs>